สวัสดีตอนเช้าครับนะโอ้ มื้อนี้ก็มาพ้อบุญครับนะ โอ้ย เบิ่งแหน่ มาร่วมงานกับอาจารย์นิพนธ์นะครับนี่ละ โอ้ เบิ่งแหน่ นี่แหละครับ บริเวณงานจะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ย ไป ลุยครับผม นี่จะเป็นบริเวณหน้างานนะครับนะ โอ้ กับคนเยอะแยะครับผม นี่จะเป็นบริเวณหน้างานก็จะประมาณนี้ครับผม โอ้ นี่ครับ งานอาจารย์นิพนธ์ครับผม นี่แขกผู้มาร่วมงานก็จะ โอ้ เยอะแยะครับผม นี่แหละประมาณนี้ <laughs> นี่ครับอาจารย์คนสวยผม โอ้ย โพดโพ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้ เดี๋ยว ขอเวลาแป๊บนึง
จักแนวกินน่ะจัก
เดี๋ยว โอ้ย ขอเอางานก่อน <laughs> ครับ นี่บริเวณหน้างานจะเป็นประมาณนี้ครับนี่นะ โอเค ผู้มาร่วมงานเยอะแยะเลยครับตรงเนี้ย มา ลุยครับผม ขอจังหน่อยนะครับ <laughs> นี่ครับ ผมจะพาไปดูหน้างานครับเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ครับเนี่ย โอ้ย นี่เราไปลุยหลังบ้านดีครับ ลุยหลังครัวเนาะ โอ้ย เราบุกครัวกันดีกว่าครับนี่ละ โอ้ นี่บ้านผมเองครับนี่ ครับผม นี่ผมเหรอ ได้ครับ นี่ครับ เรามาเจอทำไม นี่ครับ หล่อกว่านี้ก็ไม่มีแล้วนะ โอเคแล้วครับ เรามาบุกบริเวณ เขาเรียกว่าบริเวณหน้าครัวหลังครัวนี่ครับ ประมาณนี้ โอ้ย นี่ครับ นี่ละ <laughs> กับข้าวจะมีประมาณนี้ครับ ที่เรียกว่าลาบหมู ผัดกะหล่ำปลี แกงเขียวหวาน ประมาณนี้ครับเนี่ย ผมมีหมดครับผม <laughs> นี่ละ โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวขอยกขอแป๊บนึงครับเนาะ เจียวลาบนะครับ ลาบหมูลาบหยังก็ได้ครับ เพิ่นเอาไปตัวคุณครับ
ฝั่งโน้นเลยจ้า หยิบเลย
ครับผมครับ
ตัวไหนขอเอาไปเลย
นี่จะเป็นลาบหมูนะครับ โอ้ย เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บผม
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บนึง
ว้า ตัวนี้ลาบหมูผู้ใดเขาเอาบอกผมว่าลาบหมูคุณนี่ว่ามัน
ยังไม่ครับคุณ คุณจะได้นั่นขี่
โอ้เดี๋ยวผมยังไปหาก่อน เดี๋ยวไปหาแนวแกงครับแนวแกงเนาะ
ไปไปเปล่าใช่
ไอ้นี่เลยนะครับ
เอาเชิญค่ะ เอาอันนี้มาอันนี้เอา
เดี๋ยวผมไปหาแนวแก่จะเข้าครับอยู่บุ แล้วครับก็จะประมาณนี้ครับแล้ว
ไปได้เจ้าขึ้นเต้นกันไปเห็น